เสียงคนมาห้องโถงวิจิว
ปาไม่เข้าอีก เจอยังไงไม่เจอห้องเลยมั้ยเนี่ย
อืมอยู่ ชั้นบนอ่ะ ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดีนะมึงเป็นปืนปืนยาว
สวย
มีคนมาพี่แซมเฮ้ย ไอ้เหี้ย
อืม nice
ไอ้เหี้ยอะไรวะ ฝั่งนี้มาคนหนึ่ง
เอาไง ขวา ซ้ายก็มีประตูนั้นก็มี
อุ้ยตบกันหนึ่ง
มันเข้ามาหรือยัง
เข้ามาแล้วพี่
ไอเหลือแอดเหลือแอดอะฟัง
เออฝั่งฝั่งพี่เตยสองคนเลยพี่เตยต้องไม่ใช่ฝั่งพี่เตยโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยระวังระวังโอ้ยเลือดเหลือน้อย
ระวังซ้ายนี่นะ
ห้องไหน
ไอ
โอเค
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้
ตรงนี้ดาวตรงนี้ดาว
ทำไปเลย
เหลือแอดตัวเดียวเนี่ย
อันนี้
ฟัง
หน้าคุณเตย
ฟังผมฟังผม
ได้ยินเสียงอยู่
นั่นแหละนั่นแหละเล็งไม่อย่างนั้น
น่า น่าจะขวานะ
ไอ้ไอ้ไปถึงไปนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วคุณเตย มามาลงไปแล้ว
เอาแบบเอา สวย
อืม
อืมเข้าหัวเลยนะ
แตกไปใช้เมาส์ขึ้นลงขึ้นลง
ไอ้ไอ้ห้อง ซี ซี ที วี มีใครป่ะ นะครับยึดก่อน ดูโดนอยู่ไหมเนี่ย
มีคนมีคนเดี๋ยวผมเจาะให้เดี๋ยวผมเจาะให้
เฮ้ยเดี๋ยวยึด ซี ซี ที วี กันดิ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บนึง
ต่อนะ
แป๊บแป๊บ
ต้องรีบเจาะ มีคนอยู่หลังโล่มีคนหลังโล่สองคนสองคนสองคน
ไอ้จอย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กลับแล้วกลับแล้ว อู้อู้อู้เวน มีคนนะพี่แซมมีคนนะน่าจะอยู่ฝั่งประตู
หลัง
ฝั่งล็อกเกอร์ เออโอเคล็อกเกอร์ตาย nice
ห้องบาท
แถบไม่น่านี่เลยวะ
เมื่อกี้ผม พลาดไปหน่อยไม่น่าไม่น่าเดินไปน่าจะรออีกนิดนึง เดินไปแม่งเล็งอยู่พอดี
อืม ลัมโบ้
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
อุ้ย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 
บันไดอ่ะ
พบตกนี้นะ
กระเป๋าหล่นเนี่ย
เออช่วยด้วย
ไปไปช่วย
เฮ้ยกด
เออ
เอ อืมแข็งไว้แข็งไว้
ด้านซ้ายเดินลง
สับไร
อุ้ยอ้าว
โอ้โอ้ยเข้ามาขวา
เสียงมันอยู่ใกล้ยังวะ
เอ้ยมันอยู่
หลัง
ซ้ายมือ
ข้างบนอ่ะ
มันต้องโดดเข้ามาโอเค
เอ่อลงมาคนหนึ่งวีครับ
ระเบิดไหน
ตรงนี้ตรงนี้ ทำลายบัญชีไปแล้วนะ
อืม ถึงเหมือน
โดรนมา
เฮ้ยบันได
อะไรเนาะ
เฮ้ยบันไดบันไดโอ้ยเลย
มาแล้วขวาซ้ายเอ้ยขวาละ
โอ้ไม่ตายแต่เลย
มีมีสองคนนะ
สองคนเลยโอ้โหสามเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทะลึ่งทะลึ่งเดี๋ยวขอตีใหญ่ใหญ่ใหญ่ช่วยนะพี่
อืม
ตรงนู้นคนหนึ่งด้วยนะ
อยู่ไหนวะ
ประตูประตูประตู เอาแล้ว
พี่หนึ่งปัดเลยสวย
อื ม ไม่สึไหนจะเอาคอนมาตี
อืมนครมาตี
อืมทะลึ่งทะลึ่งลาสา
ปราสา
จะชนะอยู่แล้วทีมนู้นไอ้เหี้ย
อื
เสือกเอาค้อนมาตีกูเฉย
ม ยิงดีๆไม่ชอบ
เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยว่าแล้ว <coughs> ว่าแล้วมันต้องเคาะหน้าต่างออกมาแน่เลยแม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่ดาวเหรอ
ใจเย็นนะ
ดาวดาวดาวได้ยินเสียงนี่นี่กินมันร้องเลย
คุณเตยเล็งซ้ายไว้เล็งประตูไว้
มันตุไม่ไม่มีแต้มอ่ะ
นั่นแหละโอ้โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เนี่ย
เก่งมาก
อืมเข้าไปเข้าไปคอมมานโด
หน้าคุณเตยหน้าคุณเตย ไปลุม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 
ไม่มีแต้มอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
กระเป๋า
วาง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 
มันกำลังวิ่งมาปะ
ลองอ้อมหลังหรือเปล่า
นานี้
อืม
อืม I see dead
ทำเหี้ยแล้วก็แก๊กก็แก๊ก
I see dead people มาเลยมึงนอนอยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ไปเหี้ยอะไรเข้ามาวะ
เอ้า แอดแอด
บันไดล่างบันไดล่าง เป็นบัญชี
แอดดาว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 
เฮ้ย
มีตัวไหมเนี่ยมีตัวเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ยพลาดเอง บนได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 สีฟ้า
โอเคจบแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Op four last stop standing.
สวย เรียบร้อยเอามาลู ดีจ้ะ
บันได
Op four last operator standing.
นั่นแน่
เอ้ย
Mission successful.
โหจังวะอืม
นี่ขนาดยังไม่ได้ออกโรงนะเนี่ย
แน่อันนี้โอ้โหย
เฮ้ยดาวสองครึ่งบนมาช่วยหน่อย
เอ้ย
ไปเร็วไปไป
ไหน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 เร็ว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 
ห้องครัวเหรอ
ตรงไหนวะ
ห้องหมูอ่ะ
ตรงไหน
ห้องหมู
สองตัว
เฮ้ยเหี้ย
เอาไปเดินโอ้โหทุกคนมาอย่างเอาอาหาร เข้าไปทุกคน ไปนอนอยู่ทุกคนเข้าไป
<laughs>
โอ้โห ทุกคนมาอย่างเอาอาหาร
โคตรห้าวหาญ
แบบไม่เกรงกลัวสิ่งใดโอ้โหมากันอย่างคอมมานโด
อื ม
ไม่ไม่ไม่ โอ้โห
เหี้ยตอนกองเลยสัตว์
อืม
ไม่ไม่อื้อหือต้อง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 เห็นแบบช็อตนี้เลยผมเข้าไปปุ๊บมียูพังหน้าต่างโอ้โห
อืม
มันอย่างเท่
อื ม มันโลกันหมดแล้วไง
แหม อื้อหือ
เล่นเหมือนฝ่ายบุกกันนะล้อม <laughs>
มันหมดแล้ว
หัวร้อยหมดแล้ว
เข้ากันอย่างพร้อมเพรียง
อืมเดี๋ยวเรา
เอา
โอ้ยเอ้ยไม่โดนหัวได้ไงวะ
เมื่อกี้หลัง
เออโดนทักทีไอ้สัตว์
Resume securing the container once the threat is neutralized.
เฮ้ย
Secure the container.
ผมสีเขียวผมสีเขียวผมสีเขียว
อ่า
Ten seconds left.
โอ้ยังไม่ตายจะตายแล้วอีกนิดเดียว
Five seconds left. Op four last
Nice
โอ้โห
stop standing.
ทัม มิ่ง
Op four eliminated. Friendly mission success.
ว่า
วิทยาศาสตร์ ไอ
คนหนึ่งมีเทสเชอร์อะ
้
มาอาจใส่แคสอะ
เฮ้ย เฮ้ยใครมาช่วยแชทหน่อยดิ
เออ
เอ้สวย
ไอไออีกตัวนึงอยู่หลังเสาอะ
เดี๋ยวดูให้ดูให้แป๊บนึง
นั่นแหละ
อยู่ขวามีตัวหนึ่ง
อ่าอยู่มุมนี้
อืม
หลังเออ
โอ้ย
หลังเสาหลังเสาดูดิ
nice
ไอไอด็อกไปยังด็อกไปยัง
ต้องกันแล้ว
เออหลังเสา
เอาอยู่นี่
เหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โหเขต
ตัวหนึ่ง
มันเล็งค้างอยู่นะระวัง
อีกตัวนึงอยู่ไหน
ตอนเนี้ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้
เอ้า
Four last operators.
เดี๋ยวไปแล้ว
โอเคเหลือตัวไม่รู้อยู่ไหน
อีกตัว
Secure the container.
อยู่ไหน
เดี๋ยวผมดูผมผม
คนหนึ่งดูบันไดไว้
โนไอเดีย นี่ตัวนี้
ไอ้ผมยิงไม่โดนดูที่
เออ สู้
Flag stop.
โอ้ยเชี่ย
ๆเอ
ว้า
มันต้องขึ้นบันได
อ
เออ
เฮ้ย
ผมขอโทษผมยิงมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมยิงมันไม่โดน
ผมว่าอืมผมรู้ว่าอยู่ตรงนั้นแต่แบบมันต้องหันไปเพื่อที่จะขึ้นไอ้ตรงนั้นอะ
อืม
ไม่เอ้ย
อ๋อปีนขึ้นมานะ
อืม
อยากจะตีไปเลยมากเลยผมเห็นไปก่อนแท้
<laughs> เอาแล้ว
นี่แหละธรรมดานี่แหละเขาเรียกว่า มือมือลั่นมือลั่น
อื
อ้าย
อ
เออ
ลาสานี่หว่า
นี่ถ้าเกิด
นี่เอาแล้ว
ถ้าเป็นเบิร์ดเบิร์ดเคนี่
โดนด่าแล้วเนี่ยเดี๋ยว
โดนถล่มไปแล้วนะ
อืมเจะไม่เคสั่งสอน
อืม
กลับบ้านเก่า
นี่ถ้าเกิดว่าอื้อหือแข่งชิงแชมป์เนี่ย
เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
หนึ่ง
รับรางวัลกัน
รับรางวัลที่สอง
ดึกแล้วหมดแรง
อืม
ในวันลาสายยอดเยี่ยม
yeah
เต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 
คือแบบเหมือนกำลังแบบจะชนะแบบเป็นแชมป์แล้วโอ้โหช็อตสุดท้าย <laughs> เฮ้ย
เออถ้าอีสปอร์ตก็ลุ้นอย่างนี้จริงๆนะถ้าเกิดแบบมันเหลือตัวหนึ่งหนึ่งเงี้ย
อืม อืม โอเคครับ ตามนั้น เจอกัน
โอเค ฝันเปียก
yeah
โมงแล้วเนี่ย
ว่าแต่ไอไอเกมเนี้ยมันยอดนิยมมากนะพี่